แผ่นดินไหวครับน้องดีด้ากับน้องอัน <laughs> นี่คือกลุ่มคนที่หนีตาย <laughs> เออลงมาจากตึกคอนโดครับดอก
จุดรวมคนยังไม่ตาย
<laughs> แล้วน้องอ่านวิ่งออกมาจากบ้านน้องหรือเปล่าครับ พี่จะมีสติในขนาดกดปิดแอร์กด shutdown คอมเลยครับแล้วเอาทรัพย์สินออกมาครับ <laughs> คนส่วนใหญ่นี่ยังเปิดแอร์ค้างไม่อยู่เลยครับน้องบนห้องครับน้อง
หนีตาย
<laughs> น้องซันบ้านน้องแผ่นดินไหวไหมครับ คอนโดพี่เนี่ยสั่น เออ เกือบร้องไห้ <laughs> พี่คิดว่าบ้านหมุนเนี่ย คิดว่าเป็นโรคหัวใจกินกาแฟด้วย คิดว่าใจสั่น
ทำไมมันไม่เหมือนตอนไฟไฟไหม้เป็นแบบนี้นะ
แต่มันสั่นนาน <laughs> ร้อยเอ็ดก็สั่นนะ แล้วต้นกำเนิดมันอยู่จังหวัดไหนครับน้องดีดออ๋อพม่าใช่ไหมนี่เป็นครั้งแรกครับที่แผ่นดินไหวที่คอนโดนี้ <laughs> พี่อยู่ที่นี่เดี๋ยวมาสิบเกินสิบห้าปีครับ มันไม่เคยแผ่นดินไหวระดับนี้ครับ
ช่างมาดูช่างมาดูโครงสร้างไฟไหม้
เราจะรู้ได้ไงว่าโครงสร้างตึกมันไม่ร้าวครับ รู้ได้ว่าตึกจะไม่ถล่ม <laughs> เรารู้ได้ไงครับน้อง มันจะมีวิศวะโยธามาตรวจหรือเปล่า แล้วเราจะใช้ชีวิตต่อยังไงครับเรารู้ได้ไงว่าโครงสร้างตึกไม่พังเออเป็นทั่วไทยใช่ไหมน้องอันแล้วพี่เนี่ยเพิ่งกินกาแฟดำเออก่อนไลฟ์สดเมื่อกี้ครับน้องซันแล้วคิดว่าตัวเองเนี่ย <laughs> ใจสั่นเพราะกาแฟ เอออุตรดิตถ์ยังรู้เลยเห็นไหม อุตรดิตถ์ก็อยู่เหนือ แต่เลยเนี่ยมันค่อนไปทางอีสานใช่ไหม มันมันตะวันออกเฉียงเหนือเลย แต่อุตรดิตถ์อุตรดิตถ์เนี่ยเหนือเลยเหนือตรงๆพี่อยู่คอนโดพี่ครับแล้วแผ่นดินไหว <laughs> แล้วพี่วิ่งหนีตายลงมา ครับน้องขนลุกครับน้อง <laughs> เออเป็นความความรู้สึกขนลุกครับน้อง เออว่าตึกจะถล่มลงมาหรือเปล่าครับ <laughs> เกิดมาพี่ไม่เคยเจอความรู้สึกนี้ครับน้อง ประมาณว่ามันสั่นไปเมื่อสิบวินาทีที่แล้วเนี่ยเดินออกมาแล้วมันยังสั่นค้างอยู่เป็นนาที <laughs> เออโยกใช่ ขนาดอยู่กลางแจ้งยังรู้ว่ามันสั่นเลยครับน้อง อืม เออกำแพงเพชรกำแพงเพชรก็ภาคเหนือ
เชียงรายหนักมาก
เพราะจุด กำเนิดมันอยู่พม่าใช่ไหมน้องก็ลากแนวเส้นตรงลงมาครับ ไล่ตั้งแต่พม่าลงมาเชียงรายลงมา เอ่ออุตรดิตถ์ครับน้อง ยาวถึงกรุงเทพเลยครับ เออนึกว่าเขาทำงาน <laughs> น้องอาร์ตรู้สึกไหมล่ะ รัตนาธิเบศร์สั่นไหมบ้านผมโยกบ้านน้องซีลอยู่ที่ไหนครับเจ็ดลิตรเลยเหรอ เออเจ็ดจุดศูนย์ลิตรเนี่ยเป็นเส้นแบ่งครับน้องอั๋น เขาบอกเจ็ดจุดเจ็ดอ่ะ เออมันคือระดับของความชิบหายครับ <laughs> ถ้าน้องอั๋นเรียนธรณีวิทยาใช่ไหม ระดับที่เขาคิดว่ารุนแรงเนี่ยคือเจ็ดขึ้นไปครับ เออแล้วมันเสือกไหว เจ็ดจุดเจ็ด ครับน้อง มันเป็นระดับที่ทำให้เกิดสึนามิเออตรงตรงทะเลได้ครับ แล้วจุดศูนย์กลางเนี่ยคงพังพินาศไปแล้วครับที่พม่าครับ <laughs> บอกเลยครับ แรงมาก เออสี่คูณร้อยพี่มานั่งกด รีโมทปิดแอร์อยู่เลยครับน้องอาร์ต <laughs> คิดว่าตัวเองจะเป็นลมครับกินกาแฟดำเยอะ <laughs> เออปิดมีได้ปิดไฟด้วยครับ ก่อนวิ่งออกจากห้องอ่ะ ชัตดาวน์คอมเสร็จเลยครับ
ไปในเมืองไม่ได้นะตึกสาทร
อืมความรู้เป็นสิ่งสำคัญ <laughs> เตียงโยก <laughs> เตียงโยกนะไม่ใช่แล้วครับ <laughs> เตียงโยกที่น้องผีผ้าห่มกับแฟนครับ <laughs> ไม่ใช่แผ่นดินไหวครับน้องจะทำเหมือนน้องอั๋นนะ พี่ยังไม่กล้ากลับขึ้นห้องครับบอกเลยครับ เรารู้ได้ไงว่าโครงสร้างตึกเนี่ยปลอดภัยครับ <laughs> ตึกแม่งเก่าด้วยฮะ เออแต่งตัวพร้อมออกจริงๆจะใส่เสื้อกล้ามแล้ว อืมเสื้ออย่างนี้แต่กางเกงขาสั้น <laughs> แผ่นดินไหวก็เกิดจากการเคลื่อนที่ของเปลือกโลกครับน้องจะเอาหลักวิชาการเลยใช่ไหม คือเปลือกโลกเนี่ยถ้าน้องเรียนวิชาภูมิศาสตร์ใช่ไหม มันจะมีการเคลื่อนที่อยู่ตลอดเวลาครับแล้วมันจะมีแนวที่เปลือกโลกเนี่ยเคลื่อนตัวครับ เออเรียกว่าแนวแผ่นดินไหวครับ
เรามากัน
เออเช่นอำเภอเทิงจังหวัดเชียงรายเงี้ย
มาตรงรอยเลือดแม่ทาน
เออแนวแผ่นดินไหวครับ เออนี่อยู่ภาษีเจริญกรุงเทพครับ <laughs> น้องเหนื่อย แรงครับเหมือนจะเป็นลมเลยพี่คิดว่าต้องเจ็ดขึ้นไปอ่ะไม่งั้นไม่แรงขนาดนี้พุทธมณฑลสายสอง ถนนยุบเลยโหโหดชิบหายเลย นี่มันแถวบ้านน้องอั๋นเนี่ยน้องอั๋น น้องอั๋นเนี่ยบ้านอยู่สายหนึ่งครับ แผ่นดินไหวจนสายสองถนนพังเลยครับใครขับรถระวังนะครับน้อง เออ เออหนีตายจากแผ่นดินไหวครับน้อง เออกับผู้ประสบภัยที่คอนโด <laughs> ชิปหายตึกถล่มทางด่วนศรีรัตน์ทางด่วนศรีรัตน์เนี่ยมันยาวนะครับน้องดีด้า ทางด่วนศรีรัตน์ตรงด่านไหนครับน้องน้องต้องบอกด่าน <laughs> เออน้องอย่าเพิ่งใช้ถนนครับเดินเดินออกมาจากตึกก่อนครับ เราไม่รู้ว่าระลอกสองจะมาอีกหรือเปล่าสิ เออหรือสึนามิหรือเปล่าเออโครงสร้างบ้านผมยังไม่ร้าว <laughs> น้องอั๋นไปดูเสาเหรอว่าว่ามีรอยร้าวหรือเปล่า คือตึกคอนโดพี่เนี่ยมันเก่ากว่าสิบห้าปีครับ แล้วมันเสือกเจอแผ่นดินไหวครับเราจะมั่นใจยังไงครับ ว่าโครงสร้างมันยังดีอยู่ น้องจะซื้อประกันตึกถล่มแผ่นดินไหวกี่บาทครับ เขาก็เพิ่มเบี้ยประกันแพงๆสิครับก็รู้ว่าคนในประสาทแดกครับเกิดตึกถล่มครับน้องจุฬาโดนเหมือนกันนะเว้ย น้องเคลเป็นนิสิตจุฬาเหรอครับ อืม แรงมากครับน้อง เอ บี เอส พี่ <laughs> หนีลงมาครับกับผู้ประสบภัย <laughs> เป็นตั้งแต่วันไหนเป็นเมื่อกี้นี้ครับเออไม่เกินครึ่งชั่วโมงที่ผ่านมาครับ เอ่อทั่วประเทศไทยครับน้อง ตั้งแต่ภาคเหนือถึงกรุงเทพเลยครับอีสานเนี่ยไม่ค่อยโดนแนวแผ่นดินไหว ภาคเหนือเนี่ยโดนประจำครับโดยเฉพาะที่เชียงรายครับแล้วน้องอ่านจะนอนหลับได้ไงครับ เออน้องเนี่ยจะนอนคืนนี้ได้ไงครับ เพราะน้องฝันร้ายว่ามันจะตึกมันจะถล่มหรือเปล่าครับเออเป็นโรค พี ที เอส ดี ครับน้อง
เขาอยู่หน้าตึก
สัมพานนครปฐมเออมันก็ใกล้ๆกรุงเทพอ่ะโดน
ใกล้รั้วมากเท่าไหร่อ่ะอันตราย ไม่ใช่อยู่ใกล้รั้ว
ไอ้ห่าแล้วถ้าเราเป็น พี ที เอส ดี เราจะนอนยังไงวะแล้วกลัวตึกถล่ม เออต้องไปหาจิตแพทย์ <laughs> ชิบหายอีกเมียขยม <laughs> อันนั้นมันอยู่ใต้ผ้าห่มครับน้องนิวอี้ ก็บอกน้องเออบอกเมียน้องอย่าขย่มแรง <laughs> เออเดี๋ยวเตียงพังเออจะรู้จักตึกถล่มใครอยู่ในตึกเนี่ยเดินออกมาก่อนนะครับ เออเราไม่รู้ว่าจะมี after shock หรือเปล่าครับเนาะขับตรงไปพระรามสอง <laughs> แล้วน้องบีมก็เจอสะพานกลับรถถล่มอีกแล้ว อันนั้นไม่ต้องแผ่นดินไหวก็ถล่มนะครับที่ถนนพระรามสองครับ คือถ้าน้องบีมอยากตายเนี่ยต้องใช้สะพานกลับรถที่ถนนพระรามสองบ่อยๆครับ เออยิ่งตอนแผ่นดินไหวเนี่ยเออน้องจะมีโอกาสตายสูงมากครับ เออเป็นวิธีที่ทำให้น้องเนี่ยตายไวครับน้องบีม ถ้าน้องชอบ สั่นมาจากพม่าครับจุดเกิดเหตุ อืมแม่ฮ่องสอนเชียงรายหนักเออใกล้ต้นทางใช่ อืมไม่ได้ครับน้องเบ <laughs> เจ้าจะให้พี่ทำไงครับ
หนักเลยอ่ะ
โลกกระแตกแล้วผมไปรูดบัตร <laughs> น้องดีด้าเนี่ยเขามีเอ่อค่านิยมแบบ YOLO ครับ เอ่อ you only live once ครับน้อง เออเราจะไม่รู้ว่าเราตายเมื่อไหร่ครับแต่เราจะรูดบัตรเครดิตให้หมดวงเงินครับ <laughs> เออเป็นค่านิยมของที่ Gen Y เป็นคนตั้งขึ้นครับน้อง
ว้ายบนทางด่วนเวียงเกือบจะ
แล้วน้องก็ใช้หนี้หัวโตนะครับ โยโล
ใจไม่รู้แม่กำลัง
<laughs> ไม่มีครับ น้องบีมน้องจะเอาสาวที่ไหนครับพม่านี่ชื่อเมืองสกายแล้วสกายที่แปลว่าท้องฟ้าครับ ช่างก่อสร้างเนี่ยขับรถวนรอบคอนโดแล้วครับเออเขากำลังจะรวยครับ <laughs> เพราะคนจะให้ช่างพอจะไปเช็ครอยร้าวที่คอนโดครับน้องที่เกิดจากแผ่นดินไหวครับ ถ้าน้องจบวิศวโยธาตอนนี้เนี่ยรวยครับ <laughs> เออตอนแรกบอกวิศวโยธาได้ไปขาลงครับเออแต่พี่เปลี่ยนใจแล้วครับน้องอั๋น เออให้น้องบีมกับน้องอั๋นเนี่ยเรียนวิศวโยธาครับ <laughs> เพื่อไปตรวจว่าตึกเนี่ยจะถล่มหรือเปล่าทั่วประเทศครับรวยยับครับน้อง
อยู่ไหน
เออเราจะเชียร์วิศวโยธาครับน้องญี่ปุ่นเนี่ยเขามีแบบคลิป สอนให้น้องเนี่ยก้มหลบเออใต้โต๊ะทำงานเลยครับน้องบีม เวลาเกิดแผ่นดินไหวต้องทำท่าไงครับ เออต้อง เก็บคองอเข่ายังไงครับของไทยเนี่ยไม่มีสอนครับเพราะมันไหวไม่บ่อยครับวิ่งอย่างเดียวครับน้อง <laughs> รู้ตัวว่าไหววิ่งออกมาที่โล่งครับเวลาแผ่นดินมันไหวเนี่ยมันไม่ใช่สิ่งที่สามารถเออแจ้งเตือนได้เหมือนฝนจะตกนะครับไม่ใช่ครับอยู่ๆมันจะเกิดก็เกิดครับถ้าเชิงเทราก็โดนนะพิษโลกไม่ใช่เพชรบูรณ์พูดผิด เออแต่มันก็อยู่ติดกันนั่นแหละ <laughs> พิษโลกนี่ก็คือเหนือเต็มๆเลยครับภาคอีสานหลายจังหวัดไม่โดนครับเออโคราชก็เต็มๆแต่โคราชมันตะวันออกเฉียงเหนือ เออสระบุรีเลี้ยวขวาเออตากก็เต็มๆอ่ะ ตากในภาคเหนือเลยอ่ะจะ ขับรถขึ้นเชียงใหม่ก็ต้องผ่านจังหวัดตาก